เรายังอยู่กับครอบครัวน้องวินเซนต์ค่ะ มาติดตามกันนะคะ ว่าคุณแม่เนยกับคุณพ่อซาจะดูแลและวางแผนให้กับน้องวินเซนต์เติบโตไปในทิศทางไหนกับ Story of Love ค่ะ
น้องเซนกี่ขวบแล้วครับ
สี่ครับ
นี่วินเซนต์ลูกชายของเราค่ะ
ครับอ่าสำหรับแผนอนาคตของวินเซนต์ที่ป๊าป๊ามาม่าตั้งไว้ก็ เรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่มีอะไรมากครับผมก็เป็นการแบบว่า โตขึ้นให้เป็นคนดีเรียนแบบว่าไม่จำเป็นจะต้องเรียนให้เก่งมาก
ปหนึ่งจะต้องไปสอบสาธิตหรือแบบลูกจะต้องเข้ามหาลัยดังๆหรืออะไรเงี้ยเราเราไม่ได้วางแผนตรงนั้นเลย
อืม อืม หรือว่าไม่ต้องแบบว่าไปเอาชนะใคร แต่ให้เขารู้ให้เขาเข้าใจแล้วก็ ให้เขาเติบโตเป็นคนดีอันนั้นสำคัญมากกว่าครับส่วนของเนยมีอะไรไหม
คือเราไม่ได้วางแผนอะไรไว้เป็นหลักๆนะ
อืมใช่
ว่าว่าจะต้องเดินไปในทิศทางไหน
ใช่
แค่แค่เรามองแค่วันนี้ว่า เราใช้ชีวิตทุกวันนี้เรามีความสุขเราเราเลี้ยงลูกให้ให้ดีในวันนี้
อืม
อนาคตมันก็คงจะออกมาดีสำหรับเราเราเราไม่ได้มองถึง
ใช่
ถึงวันข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ย
ถึงจะเป็นคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ต้องพบกับอุปสรรคมากมาย แต่ทั้งสองก็พิสูจน์ให้เห็นว่าสามารถเลี้ยงดูน้องวินเซนต์ให้เติบโตขึ้นมาได้อย่างดีเลยทีเดียวค่ะ ส่วนช่วงนี้ฝันมีเรื่องราวเกี่ยวกับภัยใกล้ตัวของลูกๆมาฝากในช่วง Preschool Secret เคล็ดลับเรียนรู้เจ้าหนูวัยเรียน ติดตามกันนะคะ
การเล่นนี่ถือว่าเป็นการงานของเด็กนะครับเหมือนผู้ใหญ่ที่ไปทำงานเด็กก็ต้องเล่นเด็กเล่นนี่ก็จะสร้างความเพลิดเพลินกับตัวเด็กนอกจากนั้นยังจะกระตุ้นพัฒนาการการเรียนรู้ของเด็กด้วยนะฮะเด็กที่ซนเนี่ยส่วนส่วนส่วนใหญ่นะครับเด็กที่ซนก็จะเป็นเด็กที่ฉลาดนะเด็กที่แบบอยากรู้อันนู้นอันนี้เนี่ยนะก็จะค่อนข้างจะซน นะขณะเดียวกันเด็กที่ซนมากปัจจุบันนี้เราก็จะไปบอกว่าเขาสมาธิสั้นนะฮะเพราะฉะนั้นเด็กสมาธิสั้นหลายคนที่พ่อแม่เข้าใจความจริงก็ไม่ได้มีสมาธิสั้นอะไรนะเพียงแต่ว่าเขาซนแล้วก็อยากเรียนรู้สิ่งแวดล้อมรอบตัวเขาการซนของเด็กเนี่ยก็จะก่อให้เกิดอันตรายนะฮะในสิ่งแวดล้อมรอบตัวนะฮะที่เขาไปอยู่ใกล้ได้นะฮะก็นับตั้งแต่ถ้าเป็นเด็กที่ก่อนวัยเรียนนะฮะที่เริ่ม เคลื่อนไหวได้ดีขึ้นแล้วนะฮะปีนป่ายเก่งขึ้นแล้ว สามสี่ ขวบเนี่ยนะฮะคนนี้เขาจะเรียนรู้โอ้สิ่งรอบตัวทั้งในบ้านแล้วก็รอบๆบ้านเขาอาจจะไปไม่ไกลจากบ้านเขานะครับ คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องรู้ว่าเด็กที่อายุน้อยกว่าหกขวบทุกคนเนี่ยนะฮะเราถือว่าเป็นเด็กที่ต้องการนะการดูแลอย่างใกล้ชิด ถ้าเด็กน้อยกว่าสามขวบเราเรียกว่าต้องอยู่ในระยะที่มองเห็นและคว้าถึงภายในบ้านเองเนี่ยก็อาจจะมีอีกหลายอย่างซึ่งสร้างความน่าสนใจกับเด็กนะไม่ว่าจะเป็นนะฮะปลั๊กไฟ นะฮะช่องมุมต่างๆของบ้านระเบียงนะราวบันไดทั้งหลายนะรวมทั้งของเล่นซึ่งเพิ่มการใช้พละกำลังของเด็กเด็กเหล่านี้เป็นเด็กวัยนี้เรียกว่าเป็นเด็กชอบทดสอบพลังนะดังนั้นของเล่นอะไรที่แบบเอามาฟาดฟันกันเนี่ยนะเด็กก็จะชอบมากเพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ต้องดูแล นะฮะสองเรื่องด้วยกันใหญ่ๆนะครับ เรื่องแรกก็คือการจัดสิ่งแวดล้อม นะรอบตัวเด็กให้ปลอดภัยให้มีพื้นที่เคลื่อนไหวหรือพื้นที่การเล่นของเด็กที่ปลอดภัยนะครับเช่นในบ้านของเราเองนะเด็กก็ต้องมีที่ที่เขาจะเล่นได้นะฮะที่ตรงนั้นเนี่ยก็จะต้องเขาจะต้องไม่สามารถปีนป่ายแล้วก็ตกลงไปตกหน้าต่างตกบันไดได้นะฮะนอกจากนั้นของเล่นเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องเลือกของเล่นที่มีความปลอดภัยนะฮะหลักการเบื้องต้นก็คือเลือกของเล่นที่มีมาตรฐานอุตสาหกรรมก่อนเนื่องจากของเล่นในบ้านเราเนี่ยทุกวันนี้เป็นกฎหมายบังคับนะให้ต้องได้รับการตรวจสอบความปลอดภัยดังนั้นถ้ามีเครื่องหมายมอ กอนะก็จะปลอดภัยในระดับหนึ่งในเบื้องต้นก่อนนะฮะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยวิธีการเล่นก็ต้องเอาให้ถูกวิธีด้วยนะเด็กในวัยนี้คุณพ่อคุณแม่สามารถสอนเขานะให้รู้ถึงอันตรายนะที่จะเกิดขึ้นได้แต่เขาอาจจะไม่สามารถที่จะ เอ่อเข้าใจเหตุผลได้อย่างแท้จริงนะครับเพราะเด็กที่จะเข้าใจเหตุผลได้อย่างแท้จริงต้องอายุประมาณหกขวบขึ้นไปแต่เขาจะจำได้ว่าคุณพ่อแม่สั่งเขาไว้ว่าอย่างไรชอบให้เขาทำอย่างไรไม่ไม่ชอบให้เขาทำอย่างไรนะฮะอย่างน้อยเอ่อเขาก็จะตระหนักในเบื้องต้นนะครับแต่เราก็วางใจไม่ได้นะการดูแลอย่างใกล้ชิดให้อยู่ในระยะที่มองเห็นและเข้าถึงได้ตลอดเวลานะฮะอันนี้ก็ยังเป็นความจำเป็นที่จะต้องควบคู่กันไปครับเด็กในวัยอนุบาลเนี่ยนะครับคุณพ่อคุณแม่ยังต้องดูแลใกล้ชิด จะต้องมองเห็นเขาตลอดเวลาครับถึงแม้เขาจะอยู่ห่างออกไป แต่เราก็ต้องเข้าถึงเขาได้ดังนั้นการจัดการสิ่งแวดล้อมให้ปลอดภัยรอบตัวเด็กตั้งแต่แรกก็เป็นสิ่งที่สำคัญควบคู่ไปกับความตั้งใจในการดูแลอย่างใกล้ชิด ตัวเด็กด้วยนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยการสอนการบอกเด็กอย่างสม่ำเสมอก็จะเป็นการสร้างความรู้แล้วก็พฤติกรรมของเด็กนะครับถึงแม้เรายังไว้วางใจเขาไม่ได้แต่ก็ทำให้เขาเรียนรู้แล้วก็รู้ว่าคุณพ่อคุณแม่ชอบให้เขาทำอะไร ไม่ชอบให้เขาทำอะไรอันนี้ก็มีความสำคัญนะครับ และคุณพ่อแม่เองก็ต้องเป็นตัวอย่างความปลอดภัยที่ดีครับ
เรื่องอุบัติเหตุจากเครื่องเล่นสนามเด็กเล่นเป็นข่าวคราวอยู่เสมอนะคะ ฉะนั้นก่อนพาลูกไปเล่นเครื่องเล่นในสนามเด็กเล่น ควรตรวจสอบเพื่อความปลอดภัยของลูกให้ดีก่อนค่ะ เครื่องเล่นควรอยู่ในสภาพแข็งแรง ไม่มีการชำรุดหรือแตกหัก อุปกรณ์ทุกชิ้นต้องอยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานค่ะ พื้นสนามเด็กเล่นที่มีเครื่องเล่นวางอยู่ ควรได้รับการติดตั้งอย่างถูกวิธี จะต้องมีการยึดเครื่องเล่นกับพื้นอย่างแข็งแรงไม่ให้ล้มค่ะ เวลาเด็กหกล้มหรือตกลงมาจากเครื่องเล่น จะได้ไม่บาดเจ็บมากจนเกินไปค่ะ และสิ่งสำคัญควรมีผู้ดูแลเด็กขณะที่เด็กเล่น หรือมีผู้ปกครอง อาจเป็นคุณพ่อคุณแม่ หรือผู้ดูแลเด็กทุกครั้งขณะที่เด็กเล่นของเล่นทุกครั้งนะคะ
ผ่านอุปสรรคทั้งหลายมามากมายกว่าจะเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์ได้อย่างทุกวันนี้ ครอบครัวน้องวินเซนต์มีอะไรมาปิดท้ายไปติดตามกันต่อกับ Story of Love ค่ะ
ก็เรื่องราวที่ผ่านมาทั้งหมดของเราของผมกับเนยกับวินเซนต์ ผมรู้สึกว่าก็ รักเนยเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่า จริงๆแล้วไม่เคยบอกรักกันมากเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเป็นคนผมเป็นคนแบบว่าจืดๆหน่อย แต่ว่า เวลาที่ผ่านมาที่เราอยู่ด้วยกันทั้งหมดสามคนพ่อแม่ลูกเราก็รู้สึกว่าความสุขแบบเนี้ย มันไม่ได้เกิดขึ้นได้ทุกครอบครัวนะครับผมก็เลย อยากจะบอกเนยว่าเออ รักนะ <laughs> แล้วก็รักลูกรักมาก
เขาเป็นสามีที่แบบ มัน perfect มากสำหรับเรานะคือเขาเป็นผู้ชายที่แบบ อบอุ่นเขาเป็นพ่อที่ ที่พวกเราภูมิใจมากคือเขาเป็นผู้ชายที่เนยสามารถ บอกใครต่อใครได้ว่าเนี่ย สามีนะนี่พ่อของลูกนะโดยไม่อายใครเลย